ชุบ
เฮ้ย เอาไหมเอาไหม
เอามายิ้ม เอาเปิดเออนิ้วนั้นอะ
เดี๋ยวก่อนนะมันจะหลุด
เอาไอ้นี่ออกเลยเอาเฟือกออกเลย ไม่ต้องห่วงเนาะ
หุยบิ๋ม
นิ้ว
อุ้ยเมื่อยค่ะ
อุ้ยเอาเบ็ดอันนั้นมาดิ เอาเบ็ดอันนั้นมาดิ
มึงอย่าเอาไปทำเหี้ยเลย
อุ้ยจะมาล่อมันให้มันมาอีไฟเดี๋ยวมันไป
เดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว
อุ้ยเดี๋ยวสิกูจับโทรศัพท์อยู่
อุ้ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งกูเข้าหาก่อน
ยิง
เออใช้เบ็ดเกี่ยวดีกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่อีบันไลเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะเกี่ยวหัวกู
โอ้ย